เอาละครับเรามาดูวิธีการเพิ่มบัญชีธนาคารของเรานะครับ เพื่อ รับรายได้ในการอาจจะเป็นการขายสินค้า หรือว่า รายได้จากค่าคอมมิชชั่นหรือนายหน้าในการขายสินค้าบนแอป TikTok กันนะครับ เราจะไปเพิ่มในส่วนของแอป Seller TikTok ที่เราได้ผูกกับบัญชี TikTok ส่วนตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ก็ไปที่แอป Seller TikTok นะครับ ในส่วนนี้เราก็ล็อกอินด้วยบัญชี TikTok ของเรานะครับ ตรงนี้นะครับ บัญชีที่เราผูกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมผูกกับบัญชีส่วนตัวตรงนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะมาที่หน้า TikTok Shop Seller ตรงนี้นะครับ เราก็เลือกที่บัญชีของฉันตรงนี้ นะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่การตั้งค่าบัญชี เลือกบัญชีธนาคารตรงนี้นะครับ กดเชื่อมโยงบัญชีที่ใช้ในการชำระเงินตรงนี้นะครับ โอเค ทาง TikTok Shop ก็จะให้เราตั้งรหัสผ่านนะครับ ตรงนี้กดตั้งเลยครับ เสร็จแล้วในส่วนนี้เดี๋ยวทาง TikTok Shop ก็จะส่ง OTP มาที่หมายเลขโทรศัพท์ของเราตรงนี้นะครับ ซึ่งเราได้ผูกไว้ ใน การสมัครครั้งแรกแล้วนะครับ ตรงนี้ เมื่อได้รหัส OTP แล้วก็ กรอกเข้าไปประมาณนี้นะครับ โอเค ในส่วนนี้เขาก็จะให้เราตั้งรหัสผ่านของเรานะครับ ซึ่งเป็น ตัวเลข 6 หลักนะครับ ตรงนี้ กรอกให้ตรงกันนะครับ ตรงนี้ โอเค เสร็จแล้วก็กลับมาที่หน้าการเชื่อมโยงการชำระเงินของเราตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เขาก็จะให้เรา กรอกรหัสผ่านเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่เราได้ตั้งไว้แล้ว ในการเพิ่มบัญชีทาง TikTok ก็จะส่ง OTP มาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้เพื่อเอามายืนยันในการกรอกบัญชีของเรานะครับ โอเค ตรงนี้เราก็จะเป็นการกรอกบัญชีธนาคารของเรานะครับ ตรงนี้เราก็เลือกธนาคารเลยนะครับ ชื่อสกุลต้องเป็นชื่อของเรานะครับ ต้องตรงกับข้อมูลที่เรากรอกไปในการลงทะเบียน TikTok ครั้งแรกนะครับ เสร็จแล้วก็ให้กรอกอีเมลที่เราได้ลงทะเบียนไว้แล้วนะครับ ตรงนี้ เรียบร้อยนะครับ ในการเพิ่มบัญชีเพื่อใช้ในการถอนเงิน นะครับ เสร็จแล้วเราก็เลือกดำเนินการต่อตรงนี้ ก็ตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้ โอเค ยืนยัน โอเคครับ ในการเพิ่มบัญชีใน แอป Seller Center ของ TikTok ก็จะประมาณนี้นะครับ